ฮะละ
เอาเบิ่ง
หะชีฮะละทำหะชีล้านกากะก็เฮอไป
ชีลันก็ห้า
เขาจะได้
เขาจะขายบ่
ชีลันละโดย
เออ
อืม
ใครจะได้ปื้อเงิน
ไอ้ดินจะมาหาจะได้นำอีก
ได้ได้น้ำวิอาจจะทั้งอยู่นี่เลย
เจอทางอย่างนี้เลย
ได้
โดย
หาจะได้เฮินได้นั่นไหนไป
เจ้ามีหยังมาเปลี่ยนเจ้าอยากได้นะแกมานี่
เป็น เป็น
ฮะ
เปลี่ยนเป็นไก่
เปลี่ยนไก่ว้าวไก่ตัวหนึ่งบ่
โดย
อย่ามาเปลี่ยนกับดินนั่นได้ยังไงซื้อดินให้
เออไป
โว้ยมันคือสีเอาสร้าง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เอาเอายังเอากระบองแลกสร้างแล้วอันนี้
เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนมา
เปลี่ยนมาเจ้าบ่แพงมันแล้วบ่มาเจ้านะ
โดย
ไม่ได้
ไม่ได้
หาจะได้ดิ
อืม
จะได้ดิด
จะได้ดิน
โดย
อืมอืมอืมเจ้าสบายดีนะบ่าวนะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดจุกูทุกคนมนต์จวงจุบอนพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาแวะแก้วมานี่เนาะอ่าเอาเครื่องมาให้เราชุดหนึงพี่น้องเอ้ยอ่าได้ซื้อเครื่องเสื้อผ้าของนาบ่าวโพเนาะอ่าแล้วก็มีเครื่องเสื้อผ้าจากอ่าพี่แป๊วเนี่ยที่ว่าซื้อไว้แต่ดนแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าสิให้แก้วมานี่ชุดหนึงแล้วก็สิไปให้เฮือนอื่นแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่า Billy ก็ไกลไปไกลมาหน้าบ้านเราเลยพี่น้องก็เลยว่าแวะหาเราก่อนเพราะว่าบ่ได้แวะโดนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่ายังห่างยังแพงคือเก่าก็เลยว่ามาแวะเอาเครื่องให้แล้วก็สิพาเพิ่นอ่าไปถามอ่าเรื่องน้ำอีกพี่น้องเอ้ยเรื่องน้ำนี่คือว่าบ่ใส่เลยนะฟังเพิ่นเว้านี่บ่ได้ใส่เลยบ่ได้ไปเอาเลยอ่าก็อีตนเราอยู่เราไปค้นน้ำจนเมื่อยเนาะบัดสุดท้ายมาบ่ได้ไปเอาบ่ได้มาใส่พี่น้องอาจจะเป็นจังไดเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันพี่น้องแม่แก้วมานี่เพิ่นก็นั่งอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยแม่แก้วมานี่เบิ่งหนาวบ่อ่ะติดไมค์ใส่คอเสือก่อนเอ้าสบายดีพี่น้องนะ
สบายดี
หนาวบ่
หนาว
<laughs> หนาวโอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยนั่งฟิตมุมแล้วค่อยหันหน้ามาทางพี่นะแม่แก้วมานี่มันจังถึกแดดหันหน้ามาทางพี่
โอ้ย
เออ
นี่มามาพี่มาพี่ไปบ่มาเอาเลว่ะ
<laughs>
ที่ได้บ่มาเอาเลว่ะ
ไม่ได้
เยอะได้ มาเอาเลได้แม่แล้วมาทำมันนะ
จะได้ไม่แล้ว
ยังเอาบ่เอาไม่บ่
เยอะ
เป็นจังไดเพื่อนผู้ใดนี่เพื่อนเจ้าบ่เขาเจ้าช่วยอยู่หั่นแม่นของเจ้าบ่
ฮะ
บอ
บ่แม่นของเจ้าบ่
แม่น
เอาเขาช่วยไผนั่น
แบบบางอีฉัน
อ๋อนั่นนั่นบ่
มาเกียง
อืมอืม
ขอได้เงิน
ขอได้เงิน
จะอยากเอาเงินไปซื้อหยังแก้วมานี่
ซื้อกินหมู
ซื้อชิ้นหมู
ชิ้นนั้นเฮาเฮาเฮาหมดแล้วกินหมู
ชิ้นหมูเจ้าหมดแล้ว เบาหลี่เอาเงินให้ฉันหนึ่งมาเจ้าได้ซื้ออยู่บ่
มันจะเฮ็ด มันจะเฮ็ดนั่นแหละซื้อแล้ว
ชีแล้ว
หืม
ชีแล้ว
ซื้อแล้วอ่ามื้อนี้เบาหลี่บ่มีเงินได้เบาหลี่มีแต่เครื่องให้สิเอาบ่มื้อนี้
เอาหมด
เอาหมด <laughs> มื้อหน้าพุ่นแล้วจังไดเงินมื้อนี้ผ่านก่อนละเงินนะ
นี่
อ่านุ่งมึงดูกาว่าพอดีอยู่บ่
ซอยนะ ซอยนะไป ซอยเลอนะแม่
อ่านั่งร้อย มาพี่ลูกมานั่งพี่ไว้นั่งยังอยู่หั่น
แต่หานั่น
เออ
หานั้นน่ะแบบซอยนะไป
มาสบายดีพี่น้องนะลูกสบายดีนะ
ซอยเลอนะแม่ เอาไป
สบายดี
ว่าเอาเลยมันมาซอยเลอนะเบาลีเอ้ย
เออ
เลยแม่
หาจะได้น้ำไป
อย่าได้น้ำอย่าได้เฮินอย่าได้ดิน
หาจะได้ดินไป
โอ้ยฉันว่าอยากได้ลายแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ชื่อให้แน่ ชื่อให้แน่ไป
อยู่ให้แน่ อยู่ให้
อยากได้บ่
อยากได้ไป
โดย
ดินเข้าไปอยู่ติดดินเข้าไป
<laughs>
อยู่ติดดินข้าว
เชลอแน่
เธอเลยห้าแน่
เขาทุกแน่ไป
คอแน่จะบุญคอ
ขอลุงก่อน
จะเป็นลูกข่อยบ่ <laughs> โดยอีกได้บัดนี้ได้เป็นแล้วบัดนี้ไปไปอยู่นำข่อยไปข่อยบ่มีลูกไป
นี่แหละลูกของเฮ็ดแหละ
อยู่ใช้ลูกข่อยนะนี่นางลอยนี่ลูกบุญธรรมข่อย
อยู่ อยู่เฮือนไปอยู่เฮือนไป
บ่มีลูกนะอย่าไปลาย
ลูกเช่านั่น
ลูกข่อยนี่นางลอยนี่ข่อยรับเป็นลูกแล้ว
ลูกสาวเจ้าดู
น้องลอยเนาะเป็นลูกข่อยเนาะลูกบุญธรรมเนาะ เออน้าบ่าวสิเบิ่งเด้อไอ้แก้วมื้อนี้เราบ่อยากเป็น
เออจะไป
<laughs> มันเป็นบ่
ไม่เยอะ
อ้าวคือมีเยอะเป็นนะพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็แวะเอาเครื่องมาให้เนาะ
เป็นจะเป็นจะซื้อหายดินไป
เอาเอาบ่เสือนี่
ไปไป
อ้าว
เอาให้แม่จะไว้
เอา
ว่าเลยไป
เออ
ของเจ้านี่สุดหนึงนี่ของเจ้านี่
ว่าเลย ว่าเลยไปว่าเลยมัน
หนาวๆนี่นุ่งไว้ใส่นุ่งเด้อ
แม่ไม่จับเพื่อน
ว่าเลยมัน ว่าเลยมันเด้อ
เอาไว้นุ่งก็แล้วยังไว้นุ่ง
ว่าดิ
เอาเอาขอบใจเครื่องของอ่าผู้ใหญ่ก่อนขอบใจเครื่องนะ
ก็ได้
เจเดอร์ผู้ใหญ่ใจดี
บ่าวโพเพิ่นก่อน เออ
สุขภาพแข็งแรง
นะบ่าวโพขอบใจเด้อพี่แป๊วขอบใจเด้อจังซี่เด้อ
ร่ำ รวย เจเดอร์
เออ
เป็นลีลาเดอร์สุขภาพแข็งแรง
เอา
เอานี่ของแม่เจ้า
เอาของแม่อันนี้เออ ของแม่เพิ่นก็ได้นุ่ง
ใจเดอร์ผู้ใหญ่ใจดีสุขภาพแข็งแรง
อืมของนะบ่าวโพเนาะกับของพี่แป๊วพี่น้องเพิ่นฝากอ่าเพิ่นซื้อให้เฮานี่แล้วไปแจกเพิ่นให้ค่าน้ำมันเฮาเฮาก็ตืมๆใส่กันซื้อเสื้อผ้ามาแต่ว่าก็หลายเฮือนได้ไปเบิ่งหลายเฮือนบ่แม่นแต่เฮือนเดียวพี่น้องเอ้ย
นี่แม่ เอ็น่ะ
อ่าคือหนึ่งร้อยนี่ก็คือสิมีอยู่
เหลือหอเฮาไป
เชื่อหา
ช่วยเหลือหยังลูก
หาบ่มีไปหาบ่มีไป
จะอยากได้ช่วยเหลือหยัง
บ่มีดินไป หาบ่มี
ฮะ
บ่มีเด็ด
ดินไป ช่วยเนื้อหาไป
เฮาเฮาเป็นลูกเจ้าชื่อนะดินนะ
อ้า
ช่อยได้ช่อยได้ไป
เอ้ยเว้าเป็นนะเลย
ซอยได้หาช่อยได้ไป
เขาได้หาเลย
เจอได้ดินอยู่ไสใช้ดินตัวใด
นี่ดินนี่รถหน่อยดินนี่รถไป
เขาจะขายเท่าใด
หา
ห้าล้านไป
หาล้าน
โอ้ยคือแพงแต่บัดนี้ ขึ้นฮอดห้าล้านแล้ว
ชื่อข้าวดิบหาบ่ได้ชื่อ
เออเบิ้งเบิ้งไม้นี่เบิ้งดูเอาให้แกมานี่เว้าดูไม้นี่เอาเว้าเบิ้งดู เอาเบิ้ง
ฮะละ หะชีฮะละทำหะชีล้านกากะก็เฮอไป
ชีลันก็ห้า
เขาจะได้
เขาจะขายบ่
ชีลันละโดย
เออ
อืม
ใครจะได้ปื้อเงิน
ดินจะว่าหาจะได้นำอีก
ได้ได้น้ำวิอาจจะทั้งอยู่นี่เลย
เจอทางอยู่นี่เลย
ได้
โดย
หาจะได้เฮินได้นั่นไหนไป
เจ้ามียังมาเปลี่ยนเจ้าอยากได้นะแกมานี่
เล่น เป็น
ฮะ
เปลี่ยน เป็นไก่
เปลี่ยนไก่ว้าว ไก่ตัวหนึ่งบ่
โดย
อย่ามาเปลี่ยนกับดินนั่นได้ยังไงซื้อดินให้
เออไป
โอ้ยมันคือสีเอาสร้าง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เอาเอายังเอากระบองแลกสร้างแล้วอันนี้
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนมา
เปลี่ยนมา
โดย
เจ้าบ่แพงมันแล้วบ่มาเจ้านะ
ไม่ได้
ไม่ได้
หาจะได้ดิน
อืม
จะได้ดิด
จะได้ดิน
โดย
อืมอืมอืม อ่าดินตัวนี้บ่เพิ่นจะขายนะ
โดย
อืมอืมอืมใช้คือว่ามีไผอยากซื้อให้เจ้ายังบ่มีบ่
บ่มี
ตู้เจ้านั้น
ฮะ
ตู้เจ้านั้น
บ่ใจตัว
บ่ได้ตัวเรายังบ่มาแต่เวียงติ
บ่ใจตัว
ตัว
มันตัวแล้ว
มันตัวแล้ว
มันไม่ได้มาเลยมันเห็น
ยับเลยหอยว่าจะยับเลยนี่
บ่เลยแม่ บ่เลยมันชื่อชื่อ
ตายโลด อย่าว่าเพิ่นตัวแม่เพิ่นบ่ได้ตัวเพิ่นยังไปเวียงจังได๋เพิ่นมาเพิ่นอาจสิซื้อให้อยู่ดอก
ตัวดอก ไม่เห็นเลย
ตัว ตัวตัวบ่เห็นเลย
โอ้ย
ไม่เห็นหน้าตาเลยแบบ
ไม่เห็นหน้าตาเลย
บ่เห็นหน้าตาเลย
โดย
แต่หึงแล้ว
อย่าพากันช้อนเว้าแนวนั้นแม่แหละ <laughs> บ่มีพันช้อนกันติเฮ้ย <laughs> ช้อนกันบ่ได้เด้นางแก้วมณี
ช้อนก็ได้ มีทองไหม
หึเจ็บท้องบ่
โดย
ก็จะไปว่าจะมาแบบนี้บ่ไอ้ไทย
เจ้ากินแล้วข้าวอ่ะ
ถ้า กินอะไรมายังไม่ทอง
กินแต่น้ำใหม่เจ็บท้อง <laughs> เอ้ยแก้วมณีเอ้ยพี่น้องเอ้ย
นะนี่เนี่ยเบาเสียเอาเงินให้นี่
อ่า เด้เบาจะเอาเงินให้
เอาเบา บ่ลายนี่เด้อ
มาพี่ใหม่นะ
เก้าพัน
เอาไปทอง
ไปเลยอย่าได้บ่ได้เอาเงินให้ได้ฉันไปเลย
ไปเลย ไปเลยวิดทอง
ทองมันไปกิน
จะน้อย
น้องร้อยเอานิบใส่คอดูลูก
ไปแกะไป ที่ก่อน
พอเจ้ายังบ่ทันมาบ่น้องร้อย
โดย
เออเอาเลยมาจับนี่ให้แนวเลย
มันมาแล้วมันไปอีก
มาแล้วไปอีกบ่
โดย
อ๋อนึกว่าบ่พันมา อ่านึกว่าบ่ทันมาพี่น้องร้อย มาถ่ายรถไอ้ไหม เบิ่งก่อนมีเครื่องให้ล้านร้อยข่อยอยู่บ่เนาะ น้องร้อยข่อยนี่
ไปไหมไปถ่ายนะ ได้แล้วไปถ่าย ครับผม
โอ้ยเครื่องเด็กหน่อยหน่อยกว่าแก้วมานี่อีก ดูน้องลอย เออพอดีนะลูกเอาถือไว้เด้อลอยให้มาพี่มายืนยืนแนมเบิ่งกล่องพี่เด้อเออ
เลย เอาแน่
โอ้ย <laughs> ตัวน้อยๆนี่ บ่พอดีแก้วมานี่ก็บ่พอดีซ้ำ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวเราเบาขึ้นไปเบิ่งก่อนเด้อ
เดมาเลยอ่ะก็ดูเรา แล้วก็หนึ่งเลย นะคะจะมา แต่ยาวนะ เอ๊ะ ไหนนะ นี่โลดกดง่าย
นี่พอดีกับนางลอยนี่
นี่ก็ได้พอดีพอดีโลกโลกโลก
พอดี มานางลอยแม่มาพี่ใช้แก้วมานี่ของเจ้าเด้คือบ่ใส่
ใช่
พูดนะบ่เอาให้แล้วบ่ใช่นะมื้อหน้านะบ่บ่ให้ได้
ใช่ป่ะ
ไปใช้ไป
ไม่ได้ ไม่ขึ้นนี่
เบิ่งดูเลยนะบ่าวปลดไมค์ก่อน อ่ะแนมมาหาพี่น้องไว้ขอบใจนะบ่าวโพเด้อเนาะขอบใจนะบ่าวโซนะบ่าวโพกับอ่าพี่แป๊วแน่เออพี่น้องเชียร์เพิ่นมาให้
เด้อคืออะไรเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะลูก
<laughs> แป๊บนึงนะแก้วมานี่เด้อเดี๋ยวแป๊บนึงคอยใช้เชื่อเขาแป๊บนึงเด้อจะถามแป๊บนึงเด้อ
เด้อเด้อเด้อ
โดยโดยโดย <laughs>
ให้คลิปนี้
ฮะ
ที่รัก
มอยขี้นะ
คนนัดทึกไอ้คนยังโยกโยก
นักบ่ ใช่เบิ้งลูกเออฟ้าก่อนส่งใช่เบิ้ง เออ
หมอพอดีโนโน
โนโน่อี
โอเค
เด้พอดีจะดอกตืมกันมันตัวใหญ่พี่น้องมันจังอุ่น อ่ะส่งแล้วไปใส่เด้อ
โอ้ย
อ่าน้าบ่าวก็ได้เครื่องมาบ่หลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ได้เครื่องมาหน่อยนึงแต่ว่าให้เฮือนนางร้อยแน่ อ่าให้นางร้อยแน่แล้วก็ให้แกมานี่แล้วก็สิไปให้เฮือนพุ่นแน่
รถแต่รถใหญ่พุทธ
อ่ะอย่าบอกไว้รถใหญ่เพิ่นมาลูกอ่ะไปไปไป บอลลี่ให้แล้วจะบ่ใส่เสื้อบอลลี่ เบิ่งบอลลี่ติดไม้เบิ่ง โอ้ยร้านแก้วมานี่คนนี้เปลี่ยนไปหลายอีหลีบ่คือเก่าเลยเนาะ เจ้าคือบ่อยากใส่เครื่องบอลลี่ให้บอกแก้วมานี่
เยอะ
ฮะ
ให้แล้ว
เยอะ
เจ้าให้บอลลี่บ่
ว้าวเจ้าหาเจ้า
ให้แล้วเจ้าบ่อยาก เจ้าบ่อยากใส่เครื่องข่อยเจ้าให้ข่อยแล้ว
เจ้าหา เออเตา เออ
อ่ะ บ่อยากใส่เนาะ บ่อยากใช้เครื่องบอลลี่ให้บอลลี่แล้ว
เจ้าให้ห้าว
ฮะ
เจ้าให้ห้าว
อ่าเจ้าเริ่มเว้าบ่เข้าใจแล้วแกมานี่เดี๋ยวนี้ <laughs> เริ่มมามาถ่ายคลิปแกมานี่เริ่มเว้ากับแกมานี่บ่อยากเข้าใจปานใดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอา
ดีลูกอย่าดิ
เรือมันก็ที่ปุ๊กกับมัน ก็เรือลูกสบจอยมัน ได้กดลูกกับมันเลย ตรงนี้
เอาดีดิ
ฮะ จะอยากได้หยังจะเว้ามึงดู
มาดิ
ฮะ
เบารถเบารถอะไรอยู่เบา ได้ยัง เบารถ
บ่ปากซ้ำ <laughs> บ่ปากซ้ำ
ว่าหลุด
เอาย่าย่าซัน บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ให้บ่เครียดกันน้องลอยเนาะ เออเออเออเอาแก้วมานี่สบายดีพี่น้องแน่
มันจะได้
สวัสด
มันจะได้
ี
โอ้ยงอนอีกงอนคอยอีกโอ้ยแพงเจ้าเด้
นำมันมา มันจะได้นำมีอะไรแต่ติดแม่มันเบาเว้ย
น้องลอยสบายดีเพิ่นได้ลูก อืมอ่าก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวข้อยก็สิเอาคลิปเจ้าลงคันมีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยก็ข้อยก็มาช่วยเด้ออ่าแต่ว่าเรื่องดินข้อยก็อยากให้เจ้าได้คือกัน เรื่องดินนะเพราะว่าข้อยก็มาถ่ายเจ้าก็อยากให้เจ้าได้ อยากให้เจ้ามีคือคนอื่นนั่นแหละ เออน้องแก้วมานี่เนาะ โอ้ยพระเจ้าบ่น้ำเบาหลีเลย <laughs> เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อยน้ำแก้วมานี่เด้อ
นี่เราเหนื่อยกัน
หายเบาหลีแล้วแก้วมานี่
ถ้ามันเว้าว่า มันเว้ามาทำอ่ะ